จากปกติที่เติมดีเซลเต็มถังนะคะ จะวิ่งได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร แต่พอใช้เม็ดเปลี่ยนน้ำมันของปูแดงปุ๊บเนี่ย ต้องบอกว่าความแตกต่างเนี่ยชัดเจนมาก ครั้งแรกที่ใช้ก็จะประมาณ แปดร้อยสิบแปด กิโล แล้วก็ครั้งที่สองก็เพิ่มมาเป็น เก้าร้อย จนกระทั่งครั้งที่สี่เนี่ยเซตเต็มๆเลยวิ่งได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด กิโลเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ในภาพของเจ้าลูบริแคนเนี่ยก็ทำให้เราประทับใจมากๆจากที่เคยประหยัดไปได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด กิโลนะ เพิ่มมาอีกประมาณ สามร้อยกว่ากิโลเนี่ย แล้วตัวนี้ก็ไปเพิ่มมาอีกประมาณร้อยกว่ากิโลเหมือนกันก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย วิ่งได้นะคะ ต่อน้ำมันหนึ่งถัง ก็น้องเพิ่มที่ประทับใจมากสำหรับสินค้าของของชนิดนี้ที่
รถผมเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่ากิโลหนึ่งถัง พอผมใส่ไปแล้วเนี่ย ผมวิ่งจากบ้านผือไปอำเภอสังคม แล้วก็วิ่งมาสุพรรณแล้วก็มากรุงเทพ เก้าร้อยสิบเก้า กิโลไฟโชว์ แล้วถึงได้เติมน้ำมัน รถวิ่งหนึ่งถังเนี่ย ผมวิ่งได้ขนาดนี้ผม สุดยอด สุดยอดจริงๆ
หนึ่งถังผมวิ่งได้สามร้อยสี่สิบกิโลเมตร หลังจากผมใช้เม็ดน้ำมัน ผมวิ่งได้ สี่ร้อยห้ากิโลเมตร ผมประทับใจมาก พอลูบริแค้นท์ออกมา ผมมาไปเติมในเครื่องยนต์ของผม หลังจากที่เครื่องดังเครื่องอืด ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รถใหม่ป้ายแดงผมไม่กลัวครับ เพราะว่าผมมีเม็ดน้ำมันปูแดง และก็สารลูบริแค้นท์ที่ใช้กับน้ำมันเครื่อง
ที่เกิดสำหรับรถตู้รถแก๊สหรือว่ารถ เอ็น จี วี อะไรเนี่ยคือถ้าใช้ไปนานปุ๊บเนี่ยจะอาการคือสตาร์ทติดยากมันแห้งมันแห้งปุ๊บเนี่ยเสียงเครื่องมันจะดังแต่หลังจากที่เราใช้เม็ดน้ำมันปูแดงแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยสตาร์ทติดง่ายนะแล้วก็เครื่องเงียบ นะเครื่องนิ่มจากที่เคยบอกว่าประมาณเก้าร้อยรอบเนี่ยต่ออ่าต่อนาทีรอบเครื่องจะเหลืออยู่ที่หกร้อยรอบ หรือต่ำกว่านั้น
แคมรี่เครื่อง สองพันสอง ปกติรถนี้ใช้ระบบน้ำมันกับระบบแก๊ส มันจะมีลักษณะเครื่องนี่เสียงเครื่องจะลักษณะแห้งๆ ช่วงแรกก็คือใช้เม็ดน้ำมันผสมเข้าไปเอ่อปกติเนี่ยเติมห้าร้อยเอาไว้สตาร์ทก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบหกวัน นะครับหลังจากใช้ เม็ดน้ำมันเนี่ยสองเม็ดเล็กนะใส่ลงไป จะได้อยู่ประมาณสามสิบกว่าวัน นะครับแล้วหลังจากที่ใช้ ลูบริแค้นท์จะทำให้เราประหยัดแก๊สลดความร้อน
กับน้ำมันทุกครั้งนะก็เติมไปเต็มถังเนี่ยครับ ได้สักประมาณครึ่งเดือนนะคะใช้เม็ดน้ำมันแล้วนะคะ ไม่ลดสักทีหนึ่งเข็มลดนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ และมาร่วมด้วยกับลูบริแค้นด้วยเนี่ยนะคะ ยิ่ง save หนักไปใหญ่เลยค่ะ ลูบริแค้นเม็ดประหยัดน้ำมันของปูแดง เชื่อมั่นได้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาตมาภาพ พระครูถาวรจริยาภิวัฒน์เจ้าวาดวัดหัวตะพาน ก็ได้ทดลองใช้เม็ดน้ำมัน วิ่งไปกลับ ชัยนาทปราจีนบุรีนี่ใช้ถึง สองพัน บาท ใช้เม็ดประหยัดน้ำมันปูแดงแล้วเราเหลือ ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าได้ผลดี แล้วก็ทุกครั้งที่จะไปกรุงเทพหรือจะไปต่างจังหวัดก็จะใช้อยู่เป็นประจำ ประสิทธิภาพรถก็จะวิ่งได้ ดีขึ้น เครื่องเดินเรียบ ควันไม่มีควันดำไม่มีอะไรเงี้ยนะฮะ
ปัจจุบันนี้ผมใช้ อี เอช เจ็ดร้อย ฮีโน่ ก็เครื่องนึงก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรง อันนี้นะครับที่ผมได้พิสูจน์กับตัวผมเองนะครับเกิดกับตัวผมเองเนี่ยน้ำมันสองร้อยลิตร ต่อแพสองหลังเนี่ย ตามปกติน้ำมันสองร้อยลิตรจะไปหมดแค่ห้วยแก่งกวงระยะทางประมาณอยู่ ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโล ครับแต่พอหลังใช้น้ำมันปูแดงเนี่ยสองร้อยลิตรมันจะ ไปถึงห้อมแสง เลยจากอุทยานพ่อไปอีกสิบห้ากิโล
การ
ไม่ใช่น้อยเลย
ทวนน้ำเหมือนกัน
ห้วยน้ำเหมือนกันครับอัตราส่วนเท่ากันลากแพสองหลังเท่ากัน
ก็คือได้ระยะทางเพิ่มขึ้น
ได้ระยะทางเพิ่มแล้วก็ได้ประหยัด หันมาใช้ปูแดงสิครับ ขอรับรองว่าที่สุดจริงแท้และแน่นอนนะครับ
เรือระบบเปล่าเนี่ยนะครับปกติก็จะประมาณพันลิตร โดยโดยประมาณนะครับพันลิตรแต่ถ้าหากว่าลมส่งก็อาจจะใช้น้อยแต่ถ้าหากว่าปะทะลมก็ใช้มากขึ้นอันนี้เป็นเป็นมันมันมี factor ตรงนี้ด้วย แต่ว่ายังไงก็ก็ก็ตามเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า แนวโน้มก็ก็น่าจะได้ผลระดับหนึ่ง ปกติมันจะอยู่ประมาณ พันหนึ่งถึงพันหนึ่งร้อยนะครับ คือเรือในบางบางครั้งเราเจอลมแรงจัดๆเนี่ยนะครับระยะยาวๆถึงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย น้ำมันเพิ่มเป็นร้อยนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยผมผมผมมองดูว่า แนวโน้มค่อนข้างดีคือคือจากรายงานของช่างเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องมันเดิน มันเดิน เรียบขึ้นนะครับเครื่อง เสียงเบาลงก็ขอบคุณที่มาแนะนำนะครับไอ้ของดีๆที่มีประโยชน์อย่างนี้กับเรานะครับ